ในป่า เก้าสิบเก้า คืน ดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆไปนะพวกเรา
มีอะไรแปลกไปพี่ฝน
ทำไมกองไฟกลายเป็นสีฟ้า
ฉันนำมาใส่ไว้เองแหละ
หมายความว่าไงนะ นายนำกองไฟสีฟ้ามาใส่อย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ถูกต้องเลยพี่ฝน ฉันใช้ candy ไปแลกมา
ใช้ candy ไปแลกกองไฟหมายความว่าไงอะ
ไปแลกที่คุณแจ็คออเรนเทิลไง
จริงเหรอ เราสามารถเปลี่ยนสีกองไฟ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไงจริงด้วย กองไฟขยายวงกว้าง กลายเป็นสีฟ้า
แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนแรกเขาบอกว่าถ้ากองไฟเป็นสีฟ้า จะมีเอเลี่ยนมา
มีเอเลี่ยนมาบุกงั้นเหรอ
ใช่ จะมีเอเลี่ยนมาบุก ถ้าอย่างนั้นไม่ได้การแล้ว เราอาจจะต้องหาทรัพยากรก่อน
ถ้าอย่างนั้นฉันออกไปเก็บพวกถ่านกับเหล็กมาก่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะไปตามหา หาไม้ แล้วก็ของกินก็แล้วกันนะ
ตอนนี้พี่เอกตัดไม้แล้วพี่ฝนหาของกินได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ ในระหว่างนี้ พี่ฝนจะนำเทียนไปประดับตกแต่งบ้านด้วยก็แล้วกันนะ
พี่ฝนเจอเทียนแล้วงั้นเหรอเนี่ย
ใช่ เจอเทียนอย่างเยอะเลย ตามกล่องในป่า นี่ไง ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนพอดี เพราะฉะนั้นเคาะประตูบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ ทุกคน พี่ฝนได้รับ candy มา แล้วก็มีอะไรบางอย่าง ที่เขาให้มาด้วยนะ
เขาให้อะไรมาล่ะ
น่าจะเป็นเครื่องปรุงหรือเปล่า
เครื่องปรุงเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่ เป็นกระปุกพริกกระปุกเกลือน่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนก็นำมาใช้ทำอาหารที่บ้านได้นะดิ
จริงด้วย ถ้าเรานำมาใช้ทำอาหารที่บ้าน อาหารนี้จะอร่อยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อาหารอร่อยเพิ่มขึ้นจะทำให้เราอิ่มเยอะขึ้นเหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ จะต้องถามเพื่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีไม้ แล้วก็มีหม้อต้มซุป
แต่ว่าพี่เอกนำไม้มาวางให้แล้วนะ
นี่ไง เมื่อกี้ได้รับของขวัญมา น่าจะเป็นเครื่องปรุงที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นอย่างแน่นอนแหละ
ถ้าเป็นแบบนั้นจะต้องรีบตัดไม้มาทำฟาร์มแล้ว
ใช่ ตัดไม้มาทำฟาร์ม แล้วก็จะต้องปลูกแครอท และที่สำคัญจะต้องมี นี่เลยโต๊ะครับ
แผนที่ด้วยพี่ฝน
แผนที่อย่างนั้นเหรอ
แผนที่ใครตั้งไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้นี้พี่ฝนตั้งแผนที่ไปแล้วไง แล้วก็จะต้องมีหม้อต้มซุปด้วย
หม้อต้มซุปนี่ใช้เหล็กอย่างเยอะเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องออกไปตามหา แต่ตอนนี้ นี่ไงสว่างพอดี รีบออกไปตามหาแล้วเข้า
เดี๋ยวก่อน ก่อนไปตามหา ฉันมีของมานำเสนอ
นี่คืออะไร
นี่คือตู้เสื้อผ้า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก จะมีตู้เสื้อผ้ากลางป่า เก้าสิบเก้า คืนได้ยังไงกันน่ะ
อันนี้ฉันก็เอา candy ไปแลกมาเหมือนกัน
จริงเหรอ
เทียบเปล่า
ไม่อยากจะเชื่อ นี่นายสามารถแปลงร่างกลายเป็นกวางเหรอ
ลองแปลงร่างได้เลยพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่เกรงใจแล้วนะในเมื่อมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะขอแปลงร่างเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นคนดีก็แล้วกัน นี่เลยไดโน
พี่ฝนเปลี่ยนเป็นไดโนคิดไปแล้ว
ใช่ถูกต้องเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็คราวนี้ถ้าเราแปลงร่างเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเท่แล้วเราไป trick or treat บ้านเพื่อนก็ดีกว่า
ก็เป็นความคิดที่ดีนะ
เดี๋ยวก่อน ไปไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืน
ก็ตอนกลางคืนนี่แหละต้องไป trick or treat
แต่ว่าเรายังไม่ได้วางเทียนไขเลยนี่นะแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง นั่นใครกันนะ แย่แล้วทุกคน คุณกวางเข้ามา
แสบตา
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่นี่นานี่พี่เอกเหรอ
ใช่นี่พี่เอกเอง
ตกใจหมดเลย
รีบๆหาของเร็วเข้าพี่ฝนจะได้ทำหม้อต้มซุป
เราจะต้องหาเทียนด้วยวันนี้พวกเราจะไป trick or treat บ้านเพื่อนไง
เรื่องนั้นก็จริงอะนะต้องรีบเปิดกล่องตามป่าแล้วล่ะ
นี่ไงพี่ฝนเจอเหล็กอยู่ระหว่างทางเดี๋ยวเก็บไปฝากก็แล้วกันนะ
ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ทำหม้อต้มซุปเร็วๆ
ถ้าเราเจอกล่องเราอาจจะเจอเทียนเพิ่มเติม ฝั่งนี้เจอแล้วเจอกล่องถ้าอย่างนั้นเปิดก่อนก็แล้วกัน
เปิดกล่องได้เลยพี่ฝน
เปิดกล่องออกมาแล้วจะเจอกับนี่ไง เจอเทียนแบบนี้สบายเลยเดี๋ยวจะไปประดับตกแต่งบ้านเพื่อนแต่เดี๋ยวก่อน เราน่าจะต้อง เปิดกองไฟให้กว้างกว่านี้
แต่ว่าตอนนี้ไม้ยังมีไม่พอนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนมาบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านหลังสีม่วงก่อนก็แล้วกันนี่ไงวางลงไปแล้วนับเวลาถอยหลัง ก็จะกลายเป็นตอนกลางคืนแล้วล่ะ
Trick or treat
ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันเหรอครับ
Trick or treat ค่ะ
อ้อ Trick or treat นี่เลย
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วทำไงดีพี่ฝนเดินไม่ได้ แต่ว่าคราวนี้เราได้รับ candy มาเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้พี่เอกอยู่ในคลาส Trick or Treat
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ดีจังเลยเราได้รับ candy มาเพิ่มถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจะสามารถซื้อตู้เสื้อผ้าได้แล้วล่ะ
แล้วพี่ฝนเดินไปไหนแล้วเนี่ย
คุณกวางมา
ช่วยด้วยฉันกลายเป็นกบอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายกลายเป็นกบเหรอ
ช่วยฉันด้วยสิ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเราจะต้องรีบกลับไปที่แคมป์ไฟ
<laughs> ตามมาเลยปุ๊กปิ๊ก
ทางนี้ทางนี้ปุ๊กปิ๊กตามแสงไฟมา
ช่วยด้วย
ตามพี่ฝนมาทางนี้เราจะต้องกลับไปที่แคมป์ไฟ
ไฟดับพอดีเลย
ใช่ไฟดับพอดีเลยนี่ไง นายกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแต่เดี๋ยวก่อน ทำไมนายลอยอยู่กลางอากาศ
แย่แล้วพี่เอกวิ่งไม่ไป
วิ่งไม่ไปเหรอ
ทุกคนวิ่งไม่ไปหมดเลย
ยกเว้นพี่ฝนพี่ฝนไปได้
ทำไมพี่ฝนไปได้คนเดียวอ่ะ
นั่นไง รู้สาเหตุแล้วนั่นมี ยู เอฟ โอ มา
ยู เอฟ โอ กำลังบินผ่านพวกเราไปพี่ฝน
ใช่มี ยู เอฟ โอ เหมือนอย่างที่พวกเป๊กบอกเลยไฟสีฟ้า จะมี ยู เอฟ โอ มา
นั่นไง ยู เอฟ โอ ตกตรงนั้นน่ะ
ตกลงว่านี่ไฟสีฟ้าหรือไฟสีเขียว
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ที่แน่ๆคือมี ยู เอฟ โอ ตกอยู่ตรงนี้พี่ฝน
ใช่มี ยู เอฟ โอ ตกอยู่แต่ก่อนอื่น ขอพี่ฝนเปิดกล่องก่อนก็แล้วกันเราอาจจะเจอเทียนไขก็ได้นะ
ทางนี้เร็วเข้า ยู เอฟ โอ จานบิน
มาแล้วนี่ไงเจอเทียนไขพอดีแล้วก็เจอที่ตกปลาด้วย
นี่ไงพี่ฝนมี ยู เอฟ โอ ตกอยู่ตรงนี้
จริงด้วยมี ยู เอฟ โอ อยู่ แล้วนั่นเราก็เจอมนุษย์ต่างดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมนุษย์ต่างดาวยินดีต้อนรับสู่ป่าเก้าสิบเก้าคืนค่ะ
แย่แล้วหนีก่อน
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แย่แล้วแย่แล้วเหมือนกับว่าคุยกันคนละภาษา
ถ้าอย่างนั้นรีบออกมาจากที่นั่นก่อนเร็วเข้าพี่ฝนกำลังจะทำการ ประดับตกแต่งบ้านด้วยเทียน
ช่วยด้วย
มาเร็วเข้าพวกปิ๊กเราอาจจะต้องกลับไปที่แคมป์ไฟ
ฉันกำลังกลับไปที่แคมป์ไฟอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน ยู เอฟ โอ เราสามารถเข้าไปด้านในได้นี่นา
เข้าไปได้จริงๆอะเหรอ
ใช่นี่ไงเข้ามาด้านในได้ แต่ว่าประตูไม่เปิดแฮะ
เราไม่น่าจะเปิดประตูเข้าได้นะพี่ฝนนะ
แปลกชะมัดเลยถ้าอย่างนั้นเรากลับไปที่แคมป์ไฟกันก่อนดีกว่า แคมป์ไฟไปทางไหนอ่ะ
แคมป์ไฟมาข้างหลังพี่ฝน
นั่นไงเจอแล้วเจอกองไฟแล้วรีบกลับไปกันเถอะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บเหล็กไปด้วยก็แล้วกัน
เจออุปกรณ์อะไรก็เก็บมาก่อนเลยนะ
นี่ไงเก็บมาแล้ว แต่ก่อนจะไปตอนนี้ใกล้เวลากลางคืนพอดีงั้นเรามา trick or treat กันดีกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าถ้าเราใส่ชุดนี้ เราจะสามารถได้รับ candy เพิ่มหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอกไปนะ
ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Trick or treat
แน่นอนเลยนะครับว่าจะต้องทริค
เดี๋ยวก่อน พี่ฝนมองอะไรไม่เห็นเลย กลายเป็น pumpkin ไปแล้วพวกเรา
จริงด้วยพี่ฝนมีหมวกแจ็คโอเรนเทิล
แต่ว่าเราสามารถได้รับ candy มาเพิ่มแฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไงบ้างนะ
เขาให้หมวกแจ็คโอเรนเทิลเพกเหมือนกัน
จริงเหรอ
นี่ไง
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นตอนนี้เรากลับไปที่แคมป์ไฟกันก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
กลับไม่ได้เพราะมองไม่เห็นทาง
นี่ไงส่องไฟฉายให้แล้ว
กลับมาปกติแล้ว
รีบกลับกันเถอะ
แต่ว่าพี่ฝนหิวอยู่ไม่ใช่เหรอ
จะต้องหาของกินระหว่างทาง ข้างหลังนั้นเราเจอ ยู เอฟ โอ แต่ว่าตอนนี้คุณหมาป่า อยู่กันกลางป่าเต็มไปหมดเลย
ช่วยด้วย
รีบกลับเร็วเข้า
ไปไหนกันหมดเลยสองคนเนี่ย
นี่ไงเราสามารถได้รับ candy มาเพิ่มจากการเปลี่ยนชุดด้วยนะ
แบบนั้นก็ดีจริงๆนะพี่ฝนนะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะต้อง ไปช่วยเพื่อนของเราบ้างแล้วล่ะ
รอเช้าก่อนได้เปล่า
ก็น่าจะดีเหมือนกัน ตอนนี้แคมป์ไฟร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
แคมป์ไฟร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ต้องรอเช้าก่อนเราถึงจะสามารถออกไปตามหาเพื่อนได้เน่พี่ฝนเก็บพัมกินมาให้ระหว่างทางด้วยนะ
นี่ไงฉันเจอกุญแจด้วยนะ
จริงด้วยกุญแจสีแดง
แล้วก็มีคุณพ่อค้ากำลังเดินทางมาขายของอยู่
แต่ตอนนี้พี่ฝนจะทำการเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนก็แล้วกันมาแล้วไดโนพี่ฝนมาช่วยแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปหาคุณพ่อค้าก่อนนะ
ได้เลยได้เลยนี่ไงเราใส่ชุดเดียวกันด้วยอย่างเท่เลยพวกเรารีบกลับไปที่แคมป์ไฟกันดีกว่า
พี่ฝนช่วยไดโนแล้วหรือยัง
นี่ไงกลับมาแล้วแต่เดี๋ยวก่อน ระหว่างทางพี่ฝนเจอนกฮูก
นกฮูกเนี่ยนะ
ใช่พี่ฝนเจอนกฮูกเขาน่าจะไม่ตามพี่ฝนมานะ แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเขาโกรธ
แย่แล้วพี่ฝนรีบกลับมาที่แคมป์ไฟเร็วเข้า
นี่ไงกำลังกลับไปที่แคมป์ไฟ ข้างหน้านั้นเจอแล้วแคมป์ไฟแล้วตอนนี้พี่ฝนก็กลายเป็นโคอาล่าไปแล้ว
แล้วจะวิ่งไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ตอนนี้จากโคอาล่ากลายเป็นนางฟ้า
นางฟ้างั้นเหรอ
ใช่นางฟ้าอย่างเท่เลยน่ารักมากๆเลยแหละขอบอก
เดี๋ยวก่อนทำไมนางฟ้าฟันหลอได้ล่ะเนี่ย
ฮะก็นี่พี่ฝนไง
เข้าใจแล้วเขาไม่เปลี่ยนหน้าพวกเรานี่เอง
<laughs> ใช่เขาไม่เปลี่ยนหน้าพี่ฝนยังเป็นหน้าเหมือนเดิม
ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
คุณนกฮูกลงมา
คุณนกฮูกเหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปหาเขาเองคราวนี้เขาไม่วิ่งตามแน่นอนเพราะว่ามีปีกเหมือนกัน
มีปีกเหมือนกันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
มีปีกเหมือนกันไง นี่ไงจริงด้วยเขาไม่มาหาพี่ฝนนะ
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กวิ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้จะทดลองใส่ชุดนางฟ้าไป trick or treat บ้างดีกว่า
พี่ฝนจะไม่ทานข้าวบ้างเลยเหรอ
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
แน่ใจเหรอนั่นน่ะ
นี่ไงเจอบ้านสองหลังพอดีถ้าอย่างนั้นแล้วก็วางเทียนไขลงไปประดับบ้านเลยก็แล้วกันนะ
ต้องรอตอนกลางคืนก่อนนะ
เหลืออีกแปดวินาทีเท่านั้นนับเวลาถอยหลังได้เลย
เดี๋ยววิ่งไปหา
นับเวลาถอยหลัง trick or treat ก๊อกก๊อกก๊อกเน่และที่สำคัญพี่ฝนมีขนมมาฝากเขาด้วย
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว พี่ฝนใส่หมวกพัมกิน ตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็นสีส้มไปหมดเลย
แต่ว่าเขาให้ลูกอมมาต้องสี่เม็ดเลยนะ
ใช่ ได้ candy มาอย่างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราจะทำการ แลกเปลี่ยนตู้เสื้อผ้า เราจะต้องใช้ candy ทั้งหมด ยี่สิบ แล้วก็นี่คือดวงไฟสีแดงเหรอ
ดวงไฟสีแดงจะมี meteor หรือว่าฝนดาวตกงั้นเหรอ
มีฝนดาวตกตกลงมา ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ก็ดีเลย
แล้วนี่พี่ฝนได้รับอะไรมาเนี่ย
น่าจะได้รับถ้วยรางวัลมานะ
ได้มาตอนไหน
น่าจะเป็นของขวัญตอนที่เราไป Trick or Treat ทั้งหมดห้าบ้านด้วยกัน
ตอนนี้กองไฟกลายเป็นสีส้มไปแล้ว
กองไฟกลายเป็นสีส้ม สีส้มมากขึ้นกว่าเดิม
และที่สำคัญเลย อีกแค่สองคืนก็จะมีฝนดาวตก
แต่ตอนนี้พี่ฝนสามารถวางตู้เสื้อผ้าที่แคมป์ไฟได้แล้วนะ
พี่ฝนไปไหน
ถ้าออกไปข้างนอกแคมป์ไฟวางไม่ได้พวกเรา
ใช่แล้วออกนอกแคมป์ไฟเขาไม่ให้วาง
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนจะแปลงร่างกลายเป็นกวาง
นี่พวกเราเป็นกวางกันหมดเลยเนี่ย
ใช่ ตอนนี้พวกเรากลายเป็นกวางในป่า เก้าสิบเก้า คืน พี่ฝนคิดว่าเขาน่าจะไม่วิ่งตามพวกเรามานะ
เป็นแบบนั้นจริงๆนะเหรอ
ใช่ เขาจะต้องไม่ตามเราอย่างแน่นอนแหละ
แสดงว่าพอเราเป็นกวางแล้ว คุณกวางก็จะไม่ตามพวกเรา
ใช่ เราเหมือนกันไง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราจะต้องรีบไป
Trick or treat นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว เจอบ้านคุณนางฟ้า แต่เดี๋ยวก่อน นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมบ้านคุณนางฟ้าเขาไม่เปิดประตูให้เรา
เขาไม่เปิดให้จริงๆอ่ะเหรอ
ใช่ แถมตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะไม่ใช่ตอนกลางคืน ปกติแล้วเขาจะต้องเปิดประตูบ้านให้เราไม่ใช่เหรอ
นอกจากเปิดประตูเขายืนอยู่หน้าบ้านด้วย
จริงด้วย เขาจะยืนอยู่หน้าบ้าน แต่พอพวกเรากลายเป็นกวางในป่า เก้าสิบเก้า คืน เขาไม่ออกมาข้างนอกบ้านเลยแฮะ
เขาไม่ออกมาจริงๆงั้นเหรอเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้นี้เคาะประตูบ้านแล้วด้วย
ทำยังไงกันดีล่ะคราวนี้
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่า เราจะต้องอยู่ที่นี่ แล้วไปไหนไม่ได้เลยหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ คุณนางฟ้าครับออกมาเถอะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณนางฟ้า พวกเราเคาะประตูหลายครั้งแล้วนะคะ รีบออกมาเถอะค่ะ
เราไม่ได้เป็นคุณกวางนะ
เขาไม่ออกมาจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เดี๋ยวทดลองไป trick or treat ที่บ้านฝั่งตรงข้ามก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนจะต้องนำเทียนไปวางก่อน
นี่ไง วางไว้แล้วเรียบร้อย รอเวลานับถอยหลังเป็นตอนกลางคืน
อีกต้องนานเลยนะ
ไม่เป็นไร ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละ
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเรายืนรอกันอยู่แถวนี้แหละ
มาแล้ว นับเวลาถอยหลังเนี่ยพี่ฝนมีขนม แล้วก็ผลไม้มาด้วย ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ไงเราแต่งตัวเหมือนกันเลย
แต่งตัวเหมือนกันแบบนี้รับไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมพี่ฝนกระเด็นมาไกลเลย
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ในป่า
เปิดไฟเปิดไฟ
นี่ไงเปิดไฟแล้ว
เจอแล้ว
เป็นไงบ้างได้รับ candy มาหรือเปล่า
นี่ไงพี่เอกกำลัง trick or treat อ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกกระเด็นไปไหนอ่ะ
ไปไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ทางนี้
อ๋อเข้าใจแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ปุ๊กปิ๊กนายเป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรที่สำคัญเขาให้น้ำมันมาด้วย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เรารีบกลับไปที่แคมป์ไฟกันดีกว่า
ได้เลยพี่ฝน
แต่เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกมาว่าตอนนี้ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง
แสดงว่าตอนนี้กำลังมีฝนดาวตกอยู่พี่ฝน
ฝนดาวตกเหรอ
ใช่แล้วฝนดาวตกจริงๆด้วย